ศาลอาญาไม่อนุญาตให้เลื่อนการพิจารณาเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราว 2 แกนนำนปช.ไปเป็นวันที่ 8 พฤษภาคม ตามที่ทนายความร้องขอค่ะ ศาลอาญารัชดาได้นัดไต่สวนพยานหลักฐานเพื่อหาข้อเท็จจริงกรณีการเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวนายจตุพรพรหมพันธ์และนายณัฐวุฒิใสเกื้อแกนนำกลุ่มนปช.ในฐานะจำเลยคดีก่อการร้ายเมื่อปี 2553 เนื่องจากเข้าข่ายกระทำผิดเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวของศาลตามที่นายสาธิตปิตุเตชะอดีตสสระยองพรรคประชาธิปัตย์ยื่นคำร้องขอให้ศาลเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยทั้งสองเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมาจากกรณีที่นายจตุพรและนายณัฐวุฒิขึ้นเวทีปราศัยให้กลุ่มนปช.ในจังหวัดต่างๆเข้าร่วมชุมนุมในกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่จังหวัดนครราชสีมาทั้งนี้นายวิญญาชาติมนตรีทนายความของนายจตุพรและนายณัฐวุฒิยื่นหนังสือพร้อมใบรับรองแพทย์ต่อศาลเพื่อให้เลื่อนการไต่สวนออกไปเป็นวันที่ 8 พฤษภาคมเนื่องจากนายจตุพรมีอาการเป็นไข้และนายณัฐวุฒิมีอาการเจ็บคอจึงไม่สามารถเดินทางมาในวันนี้ได้ศาลพิจารณาแล้วไม่อนุญาตให้เลื่อนตามที่ร้องขอเนื่องจากไม่มีความจำเป็นต้องให้จำเลยมาด้วยตัวเองจึงให้มีการดำเนินการไต่สวนคดีนี้ต่อขณะที่นายสาธิตปิตุเตชะนายบรรจบรุ่งโรจน์ในฐานะผู้ร้องเดินทางมาให้ถ้อยคำด้วยตนเอง